สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้นำทุกท่านมาที่ ถนน เส้น จากอำเภอสนามชัยเขตจะไปอำเภอ ท่าตะเกียบนะครับ กำลังจะผ่านจุด กั้นแดน ซึ่งจุดกั้นแดนนี้จะมี สนามทดสอบยางพารานะครับ ที่มีรั้วกำแพงปูนนะครับ ทดสอบยางพารากำแพงปูนสังเกตเห็นว่าจะมีช่อง พังเว้นไว้นะครับเป็นผลงานของ ช้าง ป่านะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นพื้นที่ที่ช้างป่าผ่านไปมาครับ เอาละครับเราจะผ่านจุดกั้นเขตแดน ซึ่งเรียกว่าห้วยโสม ครับอันนี้ ศูนย์ใจทดสอบ ยางรถยนต์นะครับรับเบอร์ ว่า ถ้า เอาไปใช้กับรถยนต์จะมีสมรรถนะแค่ไหนนะครับมีศูนย์ทดสอบอยู่ที่นี่ ครับมีไฟ เหลืองกระพริบนี่ครับตรงนี้ ครับ สะพานห้วยโสม นะครับ เราก็จะผ่านเขตจุดกั้นนะครับทางซ้ายมือจะเป็นตำบลท่าตะเกียบขวามือเป็นตำบลคลองตะเกานะครับ มาต่อความอีกนิดหนึ่งนะครับว่าอำเภอท่าตะเกียบนะครับจากแต่เดิมที่เป็นป่าดงดิบ แล้วก็จะมีการ แผ้วถางทำการเกษตรกันด้วยนโยบายที่ หวังว่าจะเอาเงินเข้ากระเป๋านะครับตัดต้นไม้ดงดิบ ที่เป็นไม้มะค่าไม้สัก ออกไปหมด ไม้ยาไม้ตะแบกนะครับ ก็มาปลูกไม้พืชเศรษฐกิจขึ้นแทนซึ่งตอนนี้กำลัง เป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆเลยก็คือ ยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันนะครับ ตอนนี้แล้วเราพูดถึง ปาล์มน้ำมันและยางพาราและพืชเศรษฐกิจอื่นๆไปแล้ว วันนี้มาพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ ควรสนับสนุน นะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ หมู่ที่1เก่าของตำบลท่าตะเกียบได้แก่วังวุ้งนะครับ ก็เขตพื้นที่ ที่มีทางน้ำไหลผ่านของอำเภอท่าตะเกียบที่เป็น คลองใหญ่ที่สุดก็คือคลองศรียัดนะฮะ คลองศรียัดนั้นจะไหลผ่านผ่ากลาง อำเภอท่าตะเกียบเหมือนกับถนนเส้นนี้นะครับผ่ากลางขนานกันไปกับถนนเส้นนี้ ครับก็ตรงเขตวังวุ้งนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งหมู่ที่3นะทุ่งยายชี ซึ่งจะมีทางเลี้ยวแยกไปจากถนนเส้นนี้เหมือนกันไปทางซ้ายมือนะครับ นี่ผ่านวัดไทรงามนะครับลึกเข้าไปข้างในขวามือนั้นจะเป็นบ้านห้วยหิน แล้วก็มี สำนักสงฆ์อยู่ที่เขา ชะเอมนะครับทางซ้ายมือเลี้ยวเข้าไป ทุ่งยายชีนะครับ ก็ที่นี่ จะมีการทำคันกั้นน้ำนะครับ ลงเล่นน้ำได้ในฤดูแล้งนี้นะฮะ แล้วก็ทางที่แนะนำคือหมู่ที่1นั้นก็จะเป็นทะเลทรายเนื่องจากเป็นหาดทรายนะครับ ต้อง เรียนไว้ก่อนว่าหมู่1หมู่2หมู่3หมู่บ้านเดิมเนี่ย เวลาสัญจรไปมาถนนจะอยู่ซีกทางด้านนี้แต่ว่าจะไปหาหมู่บ้านนั้นก็จะเป็น อยู่คนละฝั่งคลองสียัดเพราะนั้นการจะข้ามจะต้อง ข้ามสะพานในฤดูฝน ซึ่งมีสะพานที่ทำด้วยไม้ยืนต้นนะครับ พาด ข้ามคลองสียัด ซึ่งแต่เดิมเป็นคลองแคบๆปัจจุบันคลองกว้างมากเพราะฉะนั้น จะต้องใช้ไม้ซุงต่อกันหลายๆทอดถึงจะ ข้ามพ้นแล้วก็ทำเป็นเสาลงไปด้านล่าง ลึกสุดกูนะครับก็ต้องไปเป็นเสา ข้าม ต่อกันถึงจะ พ้นเขตน้ำ และถ้าน้ำมาหลากมากๆมีท่อนไม้ท่อนซุง ขวางอยู่มันก็พาสะพานพังไปเป็นอย่างนั้นทุกปี และจุดที่เคยสร้างสะพานอย่างนี้ปัจจุบันนี้ก็ปรับปรุงเป็น แหล่งท่องเที่ยวอันซีนของอำเภอท่าตะเกียบครับ ครับจะมีร้านอาหารที่เป็นอาหารป่าอาหารบ้านอยู่ริมถนนนะครับ มีจุดรับซื้อยางจุด รับซื้อ ปาล์ม ไม้พืชเศรษฐกิจอื่นๆนอกจากยางพาราแล้วก็ปาล์มแล้วก็จะมีเช่น มะม่วงหิมพานต์ ผลไม้ ครับแหล่งท่องเที่ยวนอกจากตรงทุ่งยายชีวังวุ้ง ฝั่งคลองไป ห้วยครอบนะใต้ของเขื่อนศรียัดซึ่งตรงเขื่อนศรียัดก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ มีแหล่งเล่นน้ำนะครับ ส่วนทางด้านวัดก็จะมีวัดที่น่าท่องเที่ยวเช่น วัดป่าเขาล้อม วัดหนองเรือซึ่งก่อสร้างเป็นแบบ ศิลปะ ภาคเหนือนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่า แยกกระบอกคู่นะครับทุ่งยีดำจะมีศูนย์วิจัยสัตว์ป่านี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับจุดรับซื้อยาง ครับ วัดอื่นๆเช่นตรงบ้านศรีเจริญทองนะครับวัดก็ตกแต่งสวยอยู่บนเนินเขานะครับ ก็จะสวยงามอีก แหล่งท่องเที่ยวอื่นเช่นที่น้ำตกอ่างลือในนะครับ ที่เขาตะกุก แล้วก็ที่ บ้านภูไทยนะครับ เราจะมีบ้านพักแล้วก็มีเรือนรับรอง เข้าไปตั้งแคมป์นะครับทำแคมป์ สนุกสนานนะครับ จัดกิจกรรมได้นะครับวัดทุ่งยาดำเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นศูนย์วิจัยสัตว์ป่า ครับพืชเศรษฐกิจพวกสับปะรดนี่ก็จะมีอยู่ทั่วไป ตอนที่ยางพาราจะสูงได้ที่ก็ปลูกสับปะรดขั้นไปด้วยซึ่ง ทั้งที่รู้ว่าเป็นการแย่งอาหารแต่ว่าเกษตรกรก็จะใช้วิธีนี้เพื่อการ ประหยัดแรงงานในการดูแลทั้งยางพาราและก็สับปะรด ครับจุดนี้ก็หวังว่าจะเป็นตลาดนัดนะครับ จุดที่น่าท่องเที่ยวนี้จะมีตลอดลำน้ำแควสียัดนะครับเพราะว่าถ้าเราล่องไปตามลำน้ำเนี่ยจะมีต้นปาล์ม ร่มรื่นนะครับร่มรื่นร่มเย็น สวยแล้วก็ปลาในลำน้ำนะครับ ก็ จะเป็นธรรมชาติมากนะ ชุกชุมตามฤดูกาลนะครับ จุดนี้ก็จุดรับซื้อประมูลยางนะครับ มีโรงเก็บโรงใหญ่ๆนะ เมื่อผู้คนหลากหลายเข้ามา ก็จะนำความเจริญทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาด้วยเป็นของคู่กันนะครับ จากที่เคยมีแต่พืชไร่ มันกับอ้อยข้าวโพดปัจจุบันนี้ก็มีเต็นท์รถและมี ร้านค้าที่ บริการ ของทุกอาชีพนะครับ ตอนนี้ถึงทางแยกบ้านท่ากลอยแล้วนะฮะซึ่งจะเลี้ยวไปก็จะ มี แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็ถึงตลาดที่หน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะดูบรรยากาศนิดหน่อยนะในที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบ
แวะอำเภอไหม
ครับมีตลาดนะครับ ตลาดก็ทางด้านหน้าอำเภอนะมีธนาคารมีศูนย์บริการทางการเงิน ก็ทางนี้ก็จะเริ่มซอย1ซอย2ซอย3ซอย4ซอย5นะ ก็เท่ากับท่าตะเกียบนะครับที่ว่าการอำเภอ ครับกว้างขวางนะครับที่ว่าการอำเภอนี้ด้านหลัง จะมีอบต.ท่าตะเกียบด้านหน้ามีที่ว่าการอำเภอมีสำนักงานเกษตรมีสาธารณสุข มีไฟฟ้าสถานีตำรวจภูธร สำนักงานเกษตร ที่ว่าการอำเภอ ตลาดด้านหน้าของอำเภอนี่ก็ มี
นี่นะมั้ง
มากมายนะครับต้องขอยุติทั้งนี้ก่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับโชเฟอร์ที่ ดูแลประจำ ของพื้นที่นะครับ
<laughs> ต้องแนะนำหรอก
ก็ มีตลาดนัดนะฮะด้านหน้าอำเภอ แล้วก็สนามพื้นที่กว้างขวางด้านหลังอำเภอก็จะมีต้นไม้ยืนต้น ซึ่งปลูกตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นที่ว่าการอำเภอใหม่ๆนะครับ ก็ขอยุติรายงานทุกท่านเท่านี้ก่อนนะครับ